มาถึงเรื่องราวของการขยายประเด็นต่อไปนะครับเมื่อวานนี้ผมได้ พูดถึงกรณีที่เด็กไปส่งงานนะครับจะไปลงทะเบียนเรียนต่อปวสเป็นเด็กปวช และก็จะไปลงทะเบียนครูเองก็นัดหมายให้มาเวลา แปดนาฬิกาแต่ว่าจริงๆแล้วกำหนดการของการลงทะเบียนนั้นเขาตั้งแต่ แปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกาครับ และก็นักเรียนเขาเองก็ไปลงทะเบียน เก้าโมงครึ่ง คนหนึ่งก็ สิบนาฬิกาครับปรากฏว่าครูไม่พอใจครับลงโทษตีนักเรียนจนเหนื่อยหอบครับผม สามสิบทีครับตีเป็นชุดครับชุดละห้าครั้งครับเพราะว่าตีครั้งเดียวตัวเองจะเหนื่อยเหมือนกันครับผมไม่ไหวเหมือนกัน และพอกลับบ้านไปผู้ปกครองเขาสังเกตดูว่าทำไมลูกนั่งแล้วมีอาการคล้ายๆกับเจ็บก้นเจ็บเจ็บก้นเจ็บขาครับก็เลย ถามลูกครับลูกก็เลยเล่าให้ฟังครับโอ้โหแค่นี้เองครับ ทางด้านคุณแม่ผู้ <coughs> ผู้ปกครองนี้ปลอดแตกเลยครับผมหัวร้อนทันทีเลยครับแจ้งความกับตำรวจเลยครับผม เนี่ย แล้วก็ไป โทรแจ้งกับทางด้านท่านผอ.เลยครับ นักข่าวเองก็พยายามที่จะสอบถามฝั่งของครูนะครับว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรทางด้านครูเองก็ไม่ยอมชี้แจงครับบอกว่าถ้าเผื่ออยากรู้ให้มาที่ วิทยาลัยเทคนิคเหมือนกันครับผมนะฮะ จะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ว่าทางด้านผู้ปกครองนี้ไปแจ้งความแล้วครับ ก็ปรากฏว่าประเด็นนี้ผมเองก็บอกว่า จริงๆแล้วคือความผิดของเด็กนี่ไม่ได้รุนแรงมากนะครับเพียงแค่ไปลงทะเบียน เรียนต่อแล้วก็ช้ากว่าที่ครูนัดหมายแต่ว่ามันก็ไม่ได้เกินกำหนดที่ทางราชการกำหนดเอาไว้ครับ เพราะว่าเขาบอกว่าตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกาเขาก็ไปเวลา เก้าโมงกว่าไป สิบโมงครับก็เหลือเวลาอีกเหลือเฟือแต่ว่าครูก็ไม่พอใจคล้ายๆว่าครูอาจจะมีภารกิจธุระอยากจะให้ลูกศิษย์มาเร็วหน่อยนึงนะครับพอลูกศิษย์มาช้าก็โมโหนี่ไงที่ผมบอกว่าความไม่ได้ดังใจเป็นเหยื่ออันโอชะของความโกรธความโกรธเป็นเหยื่ออันโอชะของความหายนะนี่ฮะนี่ฮะตัวอย่างเป็นเรื่องจริงเลยครับ เมื่อวานนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาครับทางด้านผู้สื่อข่าวเขาก็เลยไปที่วิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรีครับ และก็มีการนัดผู้ปกครองเด็กที่ถูกทำโทษมาชี้แจงกรณีที่ครูตีเด็ก สามสิบถึงสี่สิบ ครั้งครับด้วยไม้หวายครับทำให้เกิดรอยเขียวช้ำอย่างเห็นได้ชัดตามรูปนี้ครับ นี่ฮะตามรูปนี้ มีรอยตีเห็นได้ชัดเลยครับ และก็มีเด็กนักเรียนที่ถูกตีนี่จำนวนห้ารายครับและก็มีผู้ปกครองร่วมฟังคำชี้แจงด้วยโดยมีนายวิชาญนะครับอาจารย์วิชาญขอสงวนนามสกุลนะครับอาจารย์ช่าง แผนกช่างกลโรงงานครับของวิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรี ครูผู้ตีเด็กรวมอยู่ด้วยครับ ซึ่งผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่ายายของเด็กรายหนึ่งระบุว่าหลานคนโตนี่เคยถูกคุณครูคนดังกล่าวนี่ตี ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนก้นแตกเป็นเส้นครับ ขณะนั้นไม่สามารถติดต่อครูได้กลัวหลานจะถูกทำโทษและก็มีปัญหากับโรงเรียนจึงไม่ได้มาเอาความครับนี่คือใช้อำนาจที่มากกว่านะฮะ กับนักเรียนที่มีอำนาจในการต่อรองน้อยกว่าครับ นักเรียนรู้ว่าการกระทำนี้ไม่ถูกต้องแต่ก็ไม่กล้าจะเอาความเพราะเกรงว่าจะถูก รังแกภายหลังครับ จนมาถึงวันนี้ครับหลานคนเล็กยังถูกครูคนเดิมตีอีกครับนี่แสดงว่าครูคนนี้เป็นคนเสมอต้นเสมอปลายเคยตีอย่างไรก็ตีอย่างนั้นครับ จึงอยากจะถามครูว่าทำไมตีก้นทำไมถึงตีกันขนาดนี้ครับ ก่อนที่อาจารย์วิชาญเองก็ยอมรับว่าทำเกินกว่าเหตุจริงครับและก็กล่าวขอโทษครับนะฮะคือเด็กไม่ไม่เอาเรื่องแต่ว่าผู้ปกครองเอาเรื่องคือผู้เด็กไม่ได้ไปฟ้องผู้ปกครองนะครับแต่ว่าผู้ปกครองสังเกตว่าเอ๊ะทำไม หลาน มีรอยทำไมเจ็บก้นทำอะไรดูนั่งไม่ค่อยถนัดเลยสอบถามหลานก็เลยจำเป็นต้องเล่าให้ฟังครับ ทีนี้ทางด้านฝ่ายผู้ปกครองเองเขาเองก็เรียกร้องอยู่สามข้อครับคือหนึ่ง จะต้องไม่กลั่นแกล้งเด็กกลุ่มนี้ภายหลังครับ ไม่ใช่ว่าพอเป็นเรื่องเป็นราวมาก็แขนฝังหุ่นนะครับเออมึงเด้อมึงเด้อนะครับ แล้วก็สองคือเด็กจะได้เรียนจบในสถานที่แห่งนี้และก็สามคือลดบทบาทในแผนกช่างกลลงครับ เขาเรียกร้องอยู่สามข้อนะครับในขณะที่ทางด้านนายคณาวุฒิเครือศิลป์ครับรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรีก็กล่าวว่าจะเพิ่มเติมเป็นห้าข้อคือหนึ่งไม่กลั่นแกล้งเด็กกลุ่มนี้สองเด็กจะต้องได้เรียนจนจบในสถานศึกษาแห่งนี้สามเด็กมีความปลอดภัยในช่วงที่เรียนสี่ คุณครูวิชาญจะไม่ตีเด็กในลักษณะในลักษณะอย่างนี้อีกครับแล้วก็ห้าจะลด บทบาทในแผนกช่างกลลงนั่นคือปลด อาจารย์วิชาญครับออกจากตำแหน่งหัวหน้าแผนกช่างกลโรงงานครับ แต่ยังคงให้ดำเนินการสอนเนื่องจากว่าเป็นครูที่ สอนโดยตรงกับแผนกนี้ครับ เป็นอาจารย์ประจำแผนกนี้แต่ก่อนนี้เป็นหัวหน้าแผนกวิชาช่างกลโรงงานครับก็เลยคือลดบทบาทลงปลดออกจากหัวหน้าแผนกวิชาครับ โดยทั้งหมดนี้นายณัฐพลคงแก้วครับนักสังคมสงเคราะห์ชำนาญการสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสิงห์บุรีนะครับได้ทำบันทึกข้อตกลงทั้งห้าข้อระหว่างครูและก็ผู้ปกครองนะครับโดยทางด้านนายคุณาวุฒิชี้แจงว่าสาเหตุที่ครูทำโทษเด็กเนื่องจากว่าอยากให้เด็กมีวินัยและก็ครูท่านนี้ก็มีภารกิจที่จะต้องไปทำต่อก็คือการวัดตัวตัดเสื้อให้แก่เด็กจึงอยากให้เด็กมาเร็วทางนี้ครูวิชาญได้ขอโทษผู้ปกครองและก็ยอมรับว่าทำเกินกว่าเหตุจริง พร้อมทั้งน้อมรับข้อตกลงที่ผู้ปกครองร้องเรียนมาทั้งหมดครับ อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเผื่อจะเป็นการผิดวินัยนะครับก็เป็นวินัยที่ไม่ร้ายแรงนะครับก็มีตั้งแต่ว่ากล่าวตักเตือนภาคทัณฑ์นะฮะ และต่อไปก็อาจจะมีการหักเงินเดือนนะครับลดเงินเดือนก็แล้วแต่แต่ว่าอันนี้คือถือว่า เป็นเพียงแค่คือไม่ถือว่าเป็นการผิดวินัยด้วยซ้ำไปนะครับก็ถือว่าทางนี้ก็มาขอขมาขอโทษแล้วและทางนี้ก็ยอมรับว่าทำผิดจริงนะครับและก็มีเงื่อนไขห้าข้อที่ว่ามาแล้วก็ถูกสั่งปลดจากหัวหน้าแผนกเหลือเพียงเพียงแค่ครูในแผนกธรรมดาครับ นะฮะทางโรงเรียนก็แก้ปัญหาได้ครบถ้วนนะครับ เพราะฉะนั้นก็สิ่งที่ผู้สิ่งที่ญาติกังวลใจผู้ปกครองกังวลใจก็คือกลัวว่าครูจะไปกลั่นแกล้งเด็ก และทางรองผอเองเอ่อรองรองผอเองก็ยืนยันว่าจะไม่มีการกลั่นแกล้งในภายหลังนะครับ ผมเองนี่ก็ได้รับในฐานะเป็นสื่อเองผมก็ได้รับเรื่องร้องเรียนนะครับในลักษณะแบบนี้เป็นระยะเหมือนกันในโรงเรียนสพทนี่ครับสพทนี่ก็มีการร้องเรียนเข้ามานะครับ ซึ่งผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็กลัวว่าถ้าเผื่อไป ผมบอกว่าเอ๊ะทำไมเรื่องนี้ไม่ไปคุยกับทางด้านผู้บริหารของโรงเรียน ก็ยอมรับว่าไม่กล้าไปคุยเพราะเกรงว่าถ้าเผื่อไปคุยแล้วนี่ลูกจะโดนกลั่นแกล้งในโรงเรียนเหมือนกันครับก็เลยมาร้องกับสื่อให้สื่อช่วยเป็นกระบอกเสียงให้ว่ามีลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งนี้นะครับและก็อยากให้สื่อช่วยลงข่าวให้หน่อยพูดให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นการปรามเพราะจริงๆแล้วนี่ก็ไม่อยากจะมีเรื่องกับโรงเรียนไม่อยากมีเรื่องกับคุณครู แล้วก็ยิ่งกลัวว่าถ้าเผื่อลูกตัวเองแล้วลูกเองก็ออกปากว่าอย่าไปร้องนะเดี๋ยวหนูจะโดนแกล้งเหมือนกันโดนครูเขารังแกภายหลังเหมือนกัน ทางด้านผู้ปกครองของเด็กเองก็บอกยายอย่ามาแจ้งนะเหมือนกันอย่าไปแจ้งครูเขานะอย่าไปแจ้งผู้บริหารเดี๋ยวหลานจะโดนรังแกเหมือนกันครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมบ้านเราครับ เพราะฉะนั้นท่านรัฐมนตรีตรีนุชเทียนทองเองก็เลยย้ำว่าโรงเรียนต้องเป็นโรงเรียนที่ปลอดภัยครับผู้เรียนต้องปลอดภัย นี่ท่านเองก็เน้นย้ำในเรื่องนี้ครับ ทีนี้ผู้บริหารเองก็จะไม่รู้หรอกครับไม่รู้ ถ้าเผื่อเกิดว่า ผู้ปกครองไม่ไปร้องเรียน แต่ทีนี้มันก็มีอีกประเภทหนึ่งทีนี้ครับ คือผู้ปกครองเวอร์ที่ครับเป็น เป็นคุณป้าทีนี้ครับ คือไม่ฟังอะไรครับก็คือไปด่าครูไปด่าผู้บริหารนะครับในโรงเรียนนะครับไม่ไม่ฟังไม่ฟังอะไรทั้งสิ้นเนี่ยอะไรประมาณนี้ครับ ก็มันมันก็เลยกลายเป็นเรื่องทีนี้ครับเพราะว่าผู้ปกครองก็อารมณ์แบบหนึ่งในขณะเดียวกันในส่วนของทางด้านผู้ปกครองบางคนก็กลัวแบบนี้ครับแต่บางคนก็กล้าเกินเหตุอันนี้ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะครับซึ่งถ้าเผื่อ โรงโรงเรียนบางโรงเรียนเขาก็ดีครับก็คือมีการนัดผู้บริหารนัด เขามีการเขาเรียกว่าจัดเหมือนกับเป็นการพบปะกันระหว่างผู้ปกครองกับครูนี่ครับพูดคุยกันแล้วก็ครูกับผู้ปกครองนี่ก็สามารถพูดคุยเล่าให้ฟังว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับลูกหลานจะได้ช่วยกันแก้ปัญหาอย่างนี้ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการคลี่คลายได้แต่ว่าโดยเนื้อแท้แล้วนะครับครูจะต้องมีความยับยั้งชั่งใจเป็นอย่างมากครับ อย่าไปลุแก่โทสะนะครับแล้วก็เวลาที่มันเกิดเรื่องขึ้นมามันก็เป็นอย่างที่อย่างที่เป็นข่าวนี้ครับ อย่างที่ผมย้ำนะฮะ ความไม่ได้ดังใจเป็นอาหารอันโอชะของความโกรธความโกรธเป็นอาหารอันโอชะของความหายนะแล้วก็ผมคาดการณ์ว่าการที่ครูท่านนี้นัดมาตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาแสดงว่าท่านเองก็มีภารกิจอื่นที่จะต้องรีบทำแต่ทีนี้พอลูกศิษย์มาช้าก็เลยไม่พอใจก็เลยโกรธครับก็เลยลงโทษทีนี้ครับเพราะว่าตัวเองเสียงานพูดง่ายๆนะครับแต่ถามว่าเด็กผิดไหมเด็กก็ไม่ผิดเพราะว่าเด็กนั้นคือเขาก็มาตามเวลาคือ กำหนดการบอกว่าตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกา นะฮะแต่ว่าครูเองนัดเวลา แปดนาฬิกาเพราะว่ามีภาระต้องไปตัดเย็บเสื้อให้แก่นักเรียนอีกเหมือนกันทีนี้ครับ อ่ะนี่ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับเป็นตัวอย่างของข่าวที่เรานำมาพิจารณาได้นะครับ ทั้งผู้บริหารด้วยทั้งครูด้วยทั้งผู้ปกครองด้วยนะครับทั้งนักเรียนด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่ครับมีรถมีราและต้องการที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์วันนี้นะครับไปที่นี่ครับถาวรยางยนต์นะฮะทั้งสามสาขาครับเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟรถยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี ครับแล้วก็รวมไปถึงการจำหน่ายล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำและก็ยังให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำครับรวมถึงการเปลี่ยนโช้คอัพและก็เติมลมไนโตรเจนนะครับดูแลมากกว่าสบายใจกว่าต้องถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขานะครับคุณกัญญาเองก็ย้ำมาจะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งเป็นรถของคุณกัญญาเองครับ มาถึงอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมทดลองใช้มาแล้วหนึ่งปีเต็มนะครับ จนกระทั่งตระหนักและยอมรับในคุณภาพครับก็คือดูสิตาเซรั่มครับ เป็นเซรั่มที่เป็นผลิตภัณฑ์ของคนอุบลเรานะครับสกัดเย็นจากงาดุสิตาของอุบลเราและก็มาทำเป็นเซรั่มหลายผลิตภัณฑ์นะฮะทั้งเซรั่มดูแลผิวหน้าผิวกายดูแลผมโฟมล้างหน้าและก็ครีมกันแดดนะครับ พอใช้ดุสิตาเซรั่มนี่ก็ยอมรับครับยอมรับว่าเป็นที่น่าพอใจอย่างเช่นปกติแล้วนี่ผมก็อายุมากขึ้นนะก็จะมีริ้วรอยครับปรากฏตีนกาเนี่ยฮะเหยียบเต็มใบหน้าครับมีริ้วรอยแต่เมื่อเราใช้ดุสิตาเซรั่มนี่ครับหน้าเนียนครับผิวอิ่มน้ำนะครับและก็เข้าซึมซับอย่างรวดเร็วเวลาทาแป้งแต่ก่อนนี้เวลาหน้าแห้งเมื่อเราทาแป้งนะครับ แป้งมันจะเป็นโอกโลกนะครับคือมันไม่ติดเนื้อมันจะไม่ติดหนังครับมันจะเป็นโอกโลกอยู่ครับผม <laughs> แล้วพอเรามาใช้ดุสิตาเซรั่มเนี่ยครับหน้าเนียนขึ้นนะพอทาแป้งก็ติดกับเนื้อหนังครับเป็นเนื้อเดียวกันครับอ่าแล้วก็ขณะเดียวกันผมนะครับผมนิ่มเป็นธรรมชาติครับ แต่ก่อนนี้จะมีปัญหาคือพอเราสระผมนะครับผมหนังศีรษะเราจะแห้งแล้วก็วันสองวันก็จะมีรังแคเกิดขึ้นแต่พอใช้ดูสตาเซรั่มนะครับรังแคลดลงลดลงแล้วก็หายไปเพราะว่าหนังศีรษะนี้เขาเขาอิ่มน้ำครับ เพราะฉะนั้นผมเองก็เลือกใช้ทั้ง ทั้งเซรั่มที่ดูแลผิวหน้าผิวกาย และก็รวมทั้งผม และก็โฟมล้างหน้า และก็ครีมกันแดดด้วยนะครับ ท่านสามารถที่จะไปเลือกซื้อได้เลยนะครับ นี่เป็น Natural Skin Care นะครับ ไม่ระคายเคืองใช้ได้กับทุกสภาพผิวทั้งกลางวันและกลางคืน สามารถที่จะเข้าไปซื้อได้ที่นะฮะ ซื้อได้ที่ร้านสบายดีช็อปตรงข้ามกับโรงเรียนสีทองวิไลถนนผาแดง ใกล้กับสี่แยกนะครับข้าวต้มตีอำนวยโชคครับ ไปได้เลยครับ เลือกซื้อดุสตาเซรั่ม สุดท้ายท้ายสุดครับ ถ้าเผื่อใครที่จะซื้ออัฐบริขารไปถวายพระนะครับ ที่เราเคารพและก็ศรัทธา ผมแนะนำไปเลือกซื้อที่ร้านอุปถากสาขาสองนะครับ บ้านหัวเรือครับ ซึ่งเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายอัฐบริขารนะครับ ที่มีการตัดเย็บอย่างถูกตามพระธรรมวินัยอย่างแท้จริงครับ เป็นฝีมือของชาวบ้านที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ แต่ว่ามีการตัดเย็บถูกต้องตามหลักของพระธรรมวินัยครับ และก็เนื้อผ้าดีมาก สั่งซื้อผ้าฝ้ายนะครับจากญี่ปุ่น แล้วก็สั่งซื้อผ้าฝ้ายจากโรงงานในไทยเราที่จะส่งไปขายต่างประเทศครับ เนื้อผ้าดีครับ และก็การตัดเย็บก็ถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัยมีครบทุกอย่าง อัฐบริขารแปดที่คุณต้องการมีครบทุกอย่างครับ แล้วก็มีสีให้เลือกด้วย ถ้ามีสีราชนิยม อันนี้ก็คือซื้อถวายวัดพระบ้าน สีกลักก็สายธรรมยุทธ์ ถ้าเผื่อเป็นสีแก่นขนุนก็สายพระวัดป่าครับ ท่านสามารถที่จะไปซื้อได้นะฮะที่ร้านอุปถากสาขาสองบ้านหัวเรือ เสือจาก Google เลยนะครับ และอย่าลืมบอกว่าฟังจากรายการนพพรคุยข่าวแนะนำมาจะได้ลดราคาเป็นพิเศษครับ เช้าวันนี้ผมมีอีกเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องราวของศิษย์พระสมเด็จพระวรรณรัตน์ครับ แต่ว่าเวลาตอนนี้หมดแล้วครับ จะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนะครับ ช่วงเช้าวันนี้ขอให้มีความสุขสดชื่นตลอดทั้งวัน เดี๋ยวบ่ายผมกลับมา สิบหกนาฬิกาสิบนาที สวัสดีครับ